อันนี้แหละจะลงไปจากนี่ละเพิ่นลงไป นี่ละลงไปนี่ละงูลงไป น้ำบ่แห้งจักเทียนี่นะลางคนเพิ่นฝันเกี่ยวแล้วเพิ่นหายไปซ้อนเป็นซัก
และเดี๋ยวชุดนี้ดึกแล้วนะครับ